MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Dorfromantik นะครับ ก็เป็นแนวเกมเกี่ยวกับการสร้างเมืองผสมกับแนว puzzle นิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมเล่นฆ่าเวลาหรือว่าเกมเล่นเพลินๆนะครับ เกมนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกเลยนะ ทั้งบรรยากาศของตัวเกมนะครับ กราฟิกเพลงบรรเลงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ค่อนข้างผ่อนคลายเลยนะครับสำหรับเกมนี้อ่าเดี๋ยวเราก็ลองมาเล่นกันดูเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ tutorial นะครับ เป็นแบบฝึกสอนก่อน อันนี้ก็คือให้ลากเมาส์ซ้ายนะครับในการขยับมุมกล้องนะ หรือว่าใช้ปุ่ม ดับเบิล ยู เอ เอส ดี ก็ได้นะครับ ตามคีย์บอร์ดนะ เมาส์ขวาครับในการหมุนมุมกล้อง หรือว่าปุ่ม Q ตัว E ก็ได้นะ สองปุ่มนี้ครับ ถัดไปก็เป็นเกี่ยวกับการซูมเข้าซูมออกครับ ใช้ลูกกลิ้งนะ หรือว่าตัว X กับตัว C ก็ได้นะครับ นี่ตามนี้เลยอ่าแล้วก็ทางขวาตรงนี้นะครับ ผมขอเรียกว่าจิ๊กซอว์แล้วกันนะครับ คือแต่ละอันน่ะมันจะมีเป็นเขตป่า เขตการทำฟาร์ม เขตเมือง เขตแม่น้ำ เขตรถไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องคอยมาต่อกันนะ แต่ว่าเราจะต่อแบบสวยๆอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องคอยดูว่ามันเชื่อมโยงกันไหม มันมีแต้มให้หรือเปล่า มีบทลงโทษอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยก็คือ puzzle จะมาผสมตรงนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็น่าจะเพลินๆดีนะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้เราไปสร้างพื้นที่นะครับ ก็คลิกที่ช่องว่างๆได้เลยนะ ไอ้ตัวนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับ ผมขอวางตรงนี้แล้วกัน อ่า ค่อยสร้างไปครับ ทีนี้เขาบอกว่าเราก็สามารถกดตัว R กับตัว F นะครับ สามารถหมุนได้นะ เนี่ยหมุนช่องนะครับ แล้วก็มันจะมีเหมือนเป็นสีขึ้นมาเห็นไหม เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือเขตป่านะ แล้วก็ต้องเชื่อมต่อกันนะครับ เขาบอกว่าอย่างเช่นเขตป่าหรือว่าเขตหมู่บ้านนะครับ จะมีการเชื่อมต่อกัน สีก็จะโผล่ขึ้นมานะ แล้วก็ดูเป็นแบบขาวๆไงเห็นไหม มันจะเป็นวับๆขาวๆนะครับ ก็คือเขตต่อกันแล้วนะ ในบทฝึกสอนอันนี้นะครับ เขาบอกว่าให้ต่อเขตป่าให้ได้ห้าช่องนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองต่อดูแล้วกันซูมใกล้ๆนิดนึงครับ ป่าห้าช่อง ตรงนี้ก็ได้นะ หนึ่ง สอง อันนี้ก็สามครับ เขตป่าอ่าสี่ตรงนี้ อันนี้พื้นที่ว่างวางตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เชื่อมป่านี่ครับห้าช่อง อ่าเรียบร้อยแล้ว ถัดไปก็จะเป็นจำนวนจิ๊กซอว์ที่เรามีอยู่นะครับ ก็มี ยี่สิบสี่ แผ่นนะตอนนี้ แล้วก็ถ้าเราทำ quest ผ่านนะครับ เขาก็จะให้จิ๊กซอว์มาเรื่อยๆนะ สามารถต่อเมืองได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจิ๊กซอว์เราหมดนะครับ ก็คือการจบเกมนะ ก็ต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับ เป็นการเก็บคะแนนใหม่ ตัวเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ดูคอนเซปต์ก็ไม่ค่อยยากนะ เล่นเพลินๆนะครับ กราฟิกก็ดูสวยดีนะ ดูดิ เห็นไหม อันนี้เขาบอกว่าให้ต่ออีกสามจิ๊กซอว์นะครับ ต่อไปเลย อ่า เดี๋ยวผมขอต่อเป็นเขตตรงนี้แล้วกัน นี่เชื่อมกันครับ เขตป่า ป่ายาวมาฝั่งนี้ อีกช่องหนึ่ง อ่า ตรงนี้แล้วกัน อ่า ตอนนี้ถึงการทำ quest แล้วนะครับ เขาบอกว่าให้สร้างเป็นเขตที่อยู่นะครับ เขตบ้านนะ ให้ได้ห้าหลังนะครับ คือต้องคอยหมุนนะครับ แล้วก็ดูตามช่องดีๆด้วยนะ สังเกตตรงทางเดินบ้านครับ เห็นไหม มันจะมีทางเดินอยู่นะ มันก็เชื่อมต่อกันนะครับ อันนี้ก็วางได้เลย อ่า แล้วก็จิ๊กซอว์แผ่นนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นทางตันนะ เนี่ยคือแบบเดินมาปุ๊บเจอป่าก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ก็วางไว้ที่อื่นก่อนแล้วกัน อาจจะวางไว้ตรงนี้ครับ เฮ้ยนี่เป็นเมืองหมดเลยนะ น่าจะผ่านครับ นี่ไงหมุนผ่านแล้ว โอเคเนี่ย เห็นไหมทางเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ได้แผ่นจิ๊กซอว์เพิ่ม ถัดไปเขาบอกว่าให้สร้างเป็นตัวทุ่งนานะครับ เป็น field เอ้ยอันนี้ก็ผ่านเลยเนี่ย เพราะว่ามันมีสองช่องนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคก็วางได้เลยนะ ขอหมุนนิดนึงสวยๆ หมุนไปทางนู้นดีกว่า อ่า เรียบร้อยครับ ได้เป็นยี่สิบเจ็ดแผ่นแล้ว ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็เหมือนเป็นการปิด quest ตรงนี้นะ เขาบอกว่าให้สร้างเป็นตัวทุ่งนานะครับ ให้ติดกันสองช่อง ก็ดูตามเลขตรงนี้ก็ได้นะ ให้มันปิดนะครับ อืม ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ ปิดเลย แต่ว่าหมุนมาฝั่งนี้ดีกว่า เผื่อเชื่อมต่อได้นะ โอเค ทีนี้ quest ก็ผ่านแล้วนะครับ แล้วก็ได้การ์ดมาเพิ่มเติมนะ ได้จิ๊กซอว์เพิ่มเติมครับ ถัดไปเป็นรถไฟกับแม่น้ำ เพลงมันเพราะดีนะ บรรยากาศชิลๆครับ รถไฟวางตรงนี้แล้วกัน แม่น้ำ อ่า ฝั่งนี้ก็น่าจะสวยดีนะครับ แต่ว่าทางจะต่อยากนิดนึงนะ สำหรับไอ้รถไฟกับแม่น้ำเนี่ย นี่เหมือนบังคับต่อเลยอ่ะ <laughs> อ่า เขาบอกว่าทุกๆการวางของเรานะครับ ก็จะได้แต้มด้วยนะ ตอนนี้ก็ให้เก็บแต้มให้ได้ถึงสองร้อยแต้มนะครับ ในการจบบทฝึกสอนนะครับ อันนี้เขตป่า อุ้ยทำไมได้เยอะจังอ่ะ เขตป่า อุ้ยนี่ไงมีเพียบเลย เออเนี่ยต่อได้พอดีเลยนะครับ ขอหมุนนิดนึง เอาตรงนี้แล้วกันดูแน่นๆ โอเคเรียบร้อยครับ ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบแต้ม อันนี้เป็นตัวรถไฟ มาฝั่งนี้แล้วกัน เขตบ้านนี่ครับ เขตบ้านต่อนี้ได้ไหม ไม่ได้ เหมือนต้องเริ่มที่ใหม่อะนะ แต่ผมก็วางใกล้ๆกันแล้วกัน วางตรงนี้ ดูเป็นหมู่บ้านดีนะ อันนี้คือเป็นแม่น้ำนะครับ แม่น้ำวางนี่ดีกว่า เขตป่า เขตป่าต่อมานี่ อันนี้บวกต้นไม้ให้นะครับ อืม เมื่อกี้ก็ได้นะ เออเดี๋ยวตรงนี้ โอเค อ่า ผ่านแล้วนะครับ คะแนนถึงสองร้อย ถัดไปก็คือเป็นตัวเกมของจริงแล้วนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะครับยังอยู่ในช่วง demo นะครับ ก็สามารถไปหาโหลดเล่นได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่แพงเกินไปก็อาจจะซื้อมาติดเครื่องไว้ก็ได้นะครับ เล่นเพลินๆนะ ในช่วง demo นะครับ เขาให้เราวางได้แค่ แปดสิบห้า ช่องนะครับ โอเค ลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะ ว่าจะได้กี่คะแนนนะครับ อันนี้มาถึงเป็นบ้านเลยเหรอ อ่า วางตรงนี้แล้วกัน แม่น้ำ แม่น้ำอยู่ฝั่งนี้ บ้านอีกสองหลัง โอเค นี่ต่อก็ได้เลยนะครับ สังเกตตามทางนะอย่างที่บอกไปนะครับ เนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ ต้องดูตามทางด้วยครับ เน้นแนวยาวก่อนแล้วกัน โอเค quest ผ่านนะครับ ได้สองร้อยยี่สิบ เฮ้ย ทำไมแปลงนาเป็นสีอย่างนั้นนะ ดูแปลกๆแฮะ แต่ก็พยายามต่อบ้านมาแล้วกัน อ่ะ ฝั่งนี้ อ๋อ เพราะว่าพื้นหลังมันเป็นสีชมพูป่ะ เออ เป็นสีพาสเทลนะครับ เลยแบบ เออ ทุ่งนาเลยกลายเป็นสีอย่างนี้นะ ก็ดูสวยดี ถัดไปยังไม่มีแผ่น quest ขึ้นมานะครับ ก็วางต่อไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่าทุกการวางนะครับ ก็มีแต้มให้อยู่แล้ว อืม อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ต่อไปเป็นรถไฟ รถไฟผมวางตรงนี้ เขตเมือง เขตเมืองขอมาฝั่งนี้แล้วกัน เผื่อขยายเมืองได้นะ อุ้ย เมื่อกี้น่าจะวาง ไอ้ตรงนี้ได้ไหม ถ้าต่อข้างล่างได้ครับ โอเค ถือว่าได้อยู่ อันนี้เขตเมืองเพิ่มเติม อ่า ต่อนี่เลยครับ อันนี้คือแผ่น quest นะ สร้างแปลงนาให้ได้สามครับ ตรงนี้น่าจะได้ ขาดอีกหนึ่ง อ่า นี่ขาดช่องหนึ่งก็ได้เลยนะ อ่า หมุนมาฝั่งไหนดี อ่ะ ฝั่งนี้แล้วกัน ต่อไปสร้างแม่น้ำ แม่น้ำกับป่า มีบ้านด้วย อืม หมุนออกไปแล้วกันนะแม่น้ำ เดี๋ยวในเมืองตรงนี้ขอเป็นป่านิดนึงแล้วกันนะครับ มีแบบต้นไม้หน่อยไม่งั้นมาดูโล่งไป อย่างนี้น่าจะได้ ขาดแผ่นรถไฟอะนะ อันนี้บ้านหลังหนึ่ง ฝั่งนี้แล้วกัน <laughs> บ้านสองหลังเออ อันนี้ quest แปลงนาครับ วางฝั่งนี้ ขาดหนึ่ง วางตรงนี้ครับ โหนี่ต้องการบ้านสิบเอ็ดหลังเลยเหรอ น่าจะมาเชื่อมกับเมืองใหญ่นะครับเออนี่ตรงนี้ ขาดอีกสองหลังเอง แหมตรงนี้นิดเดียวนะ ต่อมาด้านล่างแล้วกันนะครับเมือง อันนี้แปลงนา โหมันเกินไปอ่ะ แปลงนาเกินไป งั้นต่อมาทางนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยแม่น้ำสวยเลยครับพอดีเป๊ะ ได้บ้านมาด้วยนะ แม่น้ำเดี๋ยวต่อมาฝั่งนี้ครับ ยาวมานี่ โหได้แปลงนาเยอะไปนะครับ ต่อฝั่งนี้ก่อนแล้วกันอ่ะช่องนี้น่าจะได้เพราะมีแค่ช่องเดียวนะเห็นไหมมีแค่หนึ่งแปลง ปิดตรงนี้เลยครับ อ่าเรียบร้อย อันนี้ก็ quest ให้ปิดแปลงนานะครับ สร้างเป็นหมู่บ้านไว้ล้อมไว้ เอามี quest มาพอดี บ้านน่าจะเกิน อันนี้มีทั้งได้แล้วก็ทั้ง quest ปิดด้วยนะ งั้นผมว่าเดี๋ยวไปสร้างที่อื่นไหมตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้ตรงนี้แหละ ไม่ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวอาจจะย้ายมาตรงนี้ครับ สร้างเป็นเมืองเพิ่มเติม อันนี้ฝั่งนี้อะ ลองดู โหนี่ขาดหลังหนึ่งครับ แต่ปิด quest นี้ได้นะ ปิด quest สิบสองหลังได้ครับ โอเค ทางรถไฟอะยาวมาครับ สวย ถัดไปบ้านหลังหนึ่งตรงนี้ก็พอดีเลยนะ หามันแบบเชื่อมๆกันนิดนึง อ่ะตรงนี้เออสวยเลย แม่น้ำ แม่น้ำยาวมาก่อนแล้วกันอันนี้มีเรือครับนี่ได้ไหม ขาดสองช่อง ต่อไปเป็นบ้านสี่หลัง ตรงนี้แหละ อ่าได้ครับ แต่ว่าพื้นที่อาจจะน้อยไปนะ น่าจะได้ ต้องหาบ้านมาเสียบดูนะครับ อันนี้ แม่น้ำอ่ะตรงนี้ครับมาปิดไว้ปิดทุ่งนาไว้ แล้วก็เดี๋ยวหาแม่น้ำมาอีกอันหนึ่งนะจะได้ปิดได้ครับ อันนี้เขตทุ่งนาอ่าปิดนี่เลย พอดีเป๊ะ เขตบ้านได้ไหม โหเฟลไป quest หนึ่งครับ แต่ก็โอเคนะ อ่ะ ถือว่าได้ ทางรถไฟนี่เป็นเมืองมาเลยครับสวย ทางโค้งเหมือนบังคับเลี้ยวอ่ะเลี้ยวมา แม่น้ำอ่ะปิดนี่เลยครับปิด quest นี้ด้วยนะ ตอนนี้ผมมีตั้งสี่สิบสี่จิ๊กซอว์นะครับค่อนข้างเยอะ เมืองก็เริ่มใหญ่แล้ว อันนี้แผ่น quest ต้องการแปดช่อง นี่ได้ไหมเกิน ตรงนี้แล้วกันนะ ขาดสี่ช่องครับ รถไฟมาต่อ เอาไปดิรถไฟ อันนี้แผ่น quest อีกแล้ว อ่าต่อนี้ได้ครับโอเค อันนี้ป่าค่อนข้างเยอะนะ ต่อตรงนี้แล้วกัน โหกังหันสิบเอ็ดเลยเหรอ อ่าเสียบนี่ได้ครับ แต่ว่า quest บนจะ fail ถ้ามาข้างล่างเอ้ยข้างล่างได้ ต่อข้างล่างดีกว่าถ้างั้น จะได้หลายๆ quest นะ อันนี้ทางรถไฟ อ่ะเลี้ยวมาครับ บ้านหลังหนึ่ง quest บ้านไม่มี งั้นต่อนี้ได้ไหมไม่ได้ quest บ้านอ่ะต่อนี้ครับ โอเค แม่น้ำ เพื่อเดี๋ยวมันมีทางรถไฟด้วยนะ อืม อ่ะแม่น้ำมาฝั่งนี้แล้วกัน อันนี้รถไฟ เป็นแผ่น quest ด้วยอ่ะ แผ่น quest ก็ต่อนี่เลยแล้วกัน แม่น้ำไปต่อแต่ว่าเป็นเป็นทางปิดนะอ่ะอย่างนี้ได้ครับ หาอีกช่องหนึ่งมาวางอ่ะจะได้แบบต่อกันได้เยอะๆนะแม่น้ำ พื้นที่ว่างเปล่า ก็ใส่นี้ไปแล้วกันพื้นที่ว่าง แม่น้ำเออนี่ไงพอดีเป๊ะเลยนะครับได้สอง quest เลย อ่าสวย ทุ่งนา ต่อฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ขาดหนึ่ง อ่านี่รูนี้ครับ ปิดรูไว้ โหต่อไปเป็นเขตป่านะ ป่าทั้งแผ่นเลยครับ เขตป่า ตรงนี้ก็ได้นะ เฮ้ยผมว่าเมืองก็เริ่มสวยแล้วนะ <laughs> ต่อไปเรื่อยๆครับเกมนี้ เพลินๆ อ่านี้ปิดได้ โอเคครับ แต่ว่าแผ่นวางนี่ใกล้หมดแล้วนะ วางอีกประมาณสามสิบกว่าแผ่นนะนะ อันนี้ปิด quest อ้าวนี่ก็ได้นี่หว่า โอเค ได้ quest ได้ปิดด้วยครับ ช่องหนึ่งโอเคสวยเลย ปิด quest ไปครับ ไอ้ต้องการบ้านเก้าหลัง บ้านเก้าหลังนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าทางไม่ต่อกันนะครับ เป็นแบบเป็นตัวปิดไปแล้วไง ฝั่งนี้ขาดหกหลัง อ่ะ ลองดูครับ แม่น้ำ เอ่อ แม่น้ำไปทางไหนดี เดี๋ยวทางนี้แล้วกัน อุ้ย ต้องการน้ำตั้งสิบหกเลยเหรอ งั้นตรงนี้ผมสร้างเป็นเหมือนเป็นทะเลสาบเลยแล้วกันนะ ขาดสามช่องครับ ต่อนี่ก็ได้ เหลือสอง ต่อนี่ก็ได้ โอ้ได้เยอะเลยนะครับ ได้หลายที่เลย มาฝั่งไหนดี ฝั่งนี้แล้วกัน บ้านขาดสองหลังครับ มา อันนี้เป็นทุ่งนา ทุ่งนา เออ ฝั่งนี้ไง ต้องมีบ้าง โหเมือง ไอ้เมืองก็ใหญ่เกิน ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นเมืองใหญ่ ทุ่งนาช่องหนึ่ง อ่า ไว้นี่ พื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างไว้ตรงนี้ อันนี้ก็มี quest นะครับ ต้องการหกหลัง ต่อได้ไหม อ่า ต่อไม่ได้ อันนี้ก็เยอะเกินนะครับ บ้านเยอะเกิน หกหลัง ฝั่งนี้ได้ไหม ขาดสี่หลัง ทุ่งนา อ่ะตรงนี้ น้ำ ไปยาวไปครับน้ำ พื้นที่ว่างๆ วางตรงนี้ โอ้ยบ้านสิบสามเลยเหรอ อ่ะตรงนี้ได้ครับขาดห้าหลัง โอเค โอ้ยแล้วนี่ก็พอดีเลยขาดห้าหลังเนี่ย ปิด quest ได้ครับ อ่าเรียบร้อย ถัดไปเป็นทุ่งนากับบ้าน บ้านสองหลังนี้ได้ไหมอ่ะ ต่อไม่ได้อ่ะ ต่อบ้านไม่ได้นะ อ๋อเพราะว่าทางมันมาตรงแม่น้ำนี่หว่า ทางบ้านนะครับมาตรงแม่น้ำ ช่องนี้อ่ะวางนี่ ทางรถไฟ ได้ช่องนี้นะต่อมา อันนี้แปลงนากับบ้านนะครับ ต่อป่าได้นิดนึง วางตรงนี้ บ้านสามหลัง อ่านี่ขาดหลังหนึ่ง อ่าต่อทางนี้โอเค ทางรถไฟ มานี่ครับ เมือง ก็คงต้องต่อตรงนี้เมือง โอ้โหนี่สิบสี่ช่องเลยทางรถไฟ แต่ว่าต่อนี้ได้นะครับเพราะว่าเราต่อไว้เยอะแล้วนะ จัดไปครับ แปลงนา แปลงนาต่อนี่ เมืองอีกแล้วตรงนี้จะเป็นเมืองใหญ่เลยเนี่ย อ่ะต่อเข้าไปครับป่า ป่าตรงนี้ ป่านิดนึงแล้วก็พื้นที่ว่าง นี่ต่อนี้ครับ เรือห้า ต่อนี้แล้วกัน เควสนี้ผ่านแต่ว่านี้ไปต่อไม่ได้ ป่าพื้นที่ว่างแล้วก็ทุ่งนา โหนี่เป็นแปลงใหญ่เลยเนี่ย ก็สวยดี ฝั่งนี้เดี๋ยวมีทุ่งนาบ้างแล้วกัน โห quest นี้ fail อ่ะ คือถ้าเป็นบ้านจะดีมากเลยตรงเนี้ย เสียดาย ต่อนี่ก่อนแล้วกัน บ้านสามหลัง ต่อนี่ โอเคแผ่นหมดแล้วนะครับ วางได้ แปดสิบห้า แผ่นนะนะ ก็ได้ high score นะครับ สามพันสองร้อย แต้ม เนี่ยก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมนะ ผมว่ามันก็เพลินดีนะครับ น่าเล่นดี เพลินๆกันไป ถ้าเขาไม่จำกัดไว้นะก็ต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครกำลังหาเกมฆ่าเวลาหรือว่าเกมเล่นเพลินๆอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เกมนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะ น่าจะเพลินๆดีนะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย